ราคา 31,500 บาทมีดีอย่างไรและอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้าง ไปชมกัน สวัสดีครับ ร้านรถไถน้อยพัศกรอุดรธานีครับ วันนี้ช่างปอก็จะมา พามาทำความรู้จักกับรถพรวนดินทาซาวะ TAZ 650 คันนี้นะครับผม โดยนะครับ รถพรวนดินทาซาวะ TAZ 650 ก็จะมากับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 7 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์นะครับผม ส่วนกรองอากาศเขาก็จะติดเป็นกรองอากาศ 2 ชั้นมาให้เพื่อเราจะใช้ในช่วงฤดูแล้ง หรือว่าช่วงที่มีฝุ่นเยอะๆกรองอากาศตัวนี้นะครับ จะช่วยดักจับฝุ่นได้เป็นอย่างดีนะครับผม ตัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์เดินของรถนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับ2เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง โดยจะมีคันบังคับของเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่บริเวณตรงนี้และเกียร์ low เกียร์ high อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมาดูกันที่เกียร์โรตารี่นะครับ ซึ่งเกียร์โรตารี่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเกียร์ของเขานะครับมีทั้งหมด 4 เกียร์นะครับ เพราะเราจะเห็นตัวเลขอยู่บริเวณตรงนี้ว่ามีเกียร์ 1 และเกียร์2นะครับ แต่ทำไมถึงบอกว่ามี 4 เกียร์นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า ชุดควบคุมความเร็วของโรตารี่เนี่ยครับเขามีทั้งเกียร์ low และเกียร์ high คือเกียร์ low และเกียร์ high จะอยู่บริเวณกล่องโซ่วงรีนะครับ สามารถกลับด้านให้ช้าให้เร็วได้ เท่ากับว่ารถรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 4 เกียร์ปั่นนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่ติดกับตัวรถนะครับ ก็จะมีชุดพรวนดินนะครับ ชุดพรวนดินชุดนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 70 เซนติเมตรแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเอาไปพรวนในร่องแคบขนาด 60 เซนติเมตรเราก็สามารถถอดชุดใบออกได้และยังมีปีกร่องแคบเปลี่ยนนะครับ เพื่อเข้าบริเวณร่องผักที่มีบริเวณแคบๆได้นะครับผม อุปกรณ์ต่อมาที่ติดกับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับอกไก่นะครับ สกี ล้อเหล็กเล็ก และชุดสาดดิน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ 31,500 บาทนะครับ 31,500 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อช่างปอได้เลยนะครับ 062 181 4041 นะครับผม 062 181 4041 วันหลังนะครับ ช่างปอจะพาไปพบกับรถพรวนดินรุ่นไหนหรืออุปกรณ์อะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างปอขอกลับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ